วันนี้เราก็จะมาสอนการป้องกันการโดนสแปมเฟซนะคะ อย่างแรกเลยก็เข้าไปที่ Facebook ก่อน มีเสียงรบกวนก็ขออภัยนิดหน่อยนะคะ ก็ง่ายๆเลยก็เข้าไปที่ไอ้สามขีดนี้นะคะ ค้างหน่อย แล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่าบัญชีผู้ใช้ เข้าไปที่ไทม์ไลน์และการแท็กนะคะ ก็เข้าไปที่ตรวจทานโพสต์ที่เพื่อนแท็กคุณไว้ ที่จริงมันจะคำว่าปิดแล้วแต่อันนี้เปิดไว้แล้วนะคะ มันจะมีคำว่าปิด แล้วก็เปิดเอาไว้นี่ แล้วก็เหมือนกันนะคะ ก็เปิดไว้2อันเลย แค่นี้ง่ายๆนะคะ เราก็สามารถป้องกันการโดนสแปมเฟซได้แล้วนะคะ ก็มีเสียงรบกวนไปก็ขออภัยนะคะ ก็มาสอนแค่นี้เนาะ ใครรู้แล้วก็อย่าว่ากัน สวัสดีค่ะ